เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับ Zenfone Max M2 นะครับ แล้วก็มาทดสอบเกม PUBG Mobile เวอร์ชันใหม่ล่าสุด แล้วก็ให้ดูในส่วนของต่างๆของตัวเครื่องนะครับ แบตเตอรี่มีอยู่ 93% เดี๋ยวจะทดสอบว่าเกม PUBG Mobile 1 ตาเนี่ยมันจะเหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวเครื่องด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเหมือน Zenfone Max Pro M1 ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบหน้าจอติ่ง เวลาเราเล่นเกม Pubg หรือ RoV หรือเกมต่างๆ มันก็จะปิดหน้าจอติ่งให้เรา อัตโนมัตินะครับ แต่ว่าเวลาเราอยากจะปิดหน้าจอติ่งในส่วนของหน้าตาเมนู มันไม่สามารถปิดได้ อันนี้มันเป็นเพียว Android ส่วน specs ของตัวเครื่อง ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ 6.3 นิ้ว CPU Snapdragon 632 นะครับ แล้วก็การ์ดจอ Adreno 506 แบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์ ราคาที่ผมไปซื้อมาอยู่ที่ 5,990 บาท อยู่ที่มาเมืองคองชั้น 4 ร้าน NASA Phone นะครับ เดี๋ยวทิ้งข้อมูลต่างๆไว้ใต้คลิปเลย มาดูในส่วนของการตั้งค่านะครับ การตั้งค่า สามารถเปิด gyroscope ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าอื่นๆ ในส่วนของการตั้งค่ากราฟิก ถ้าปรับระดับดี ก็จะปรับได้ระดับสูงนะครับ ในเรื่องของ frame rate แต่ถ้าปรับระดับสมดุลนะครับ ก็จะปรับได้แค่ระดับกลาง ไม่สามารถเปิดภาพ HD ได้นะครับ ในส่วนของ กราฟิก แล้วก็ในส่วนของ Ultra ไม่สามารถเปิดได้ แล้วก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกการตั้งค่ามีรอยบาก หรือไม่ก็เป็นแบบมุมโค้งทั่วไป ในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จริงๆผมอยากจะให้มันตั้งค่าได้ถึงระดับ HD นะครับ เพราะว่าเป็น Snapdragon Series 600 เลย เดี๋ยวไปลองเล่นในโหมด 4 คนนะครับ กับเกม PUBG Mobile แพตช์ใหม่ล่าสุด เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็น มันจะทัดเพี้ยนหรือ ROM รวนอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับเกม PUBG เวลาเข้ามาตรงนี้นะครับ
ဟယ်လို สวัสดีครับ
ก็ไม่ได้มีอาการทัดเพี้ยนนะครับ อาจจะมีอาการสะดุดบ้างนะครับ เพราะว่า
ဘာလို့မလို့
โอเคตรงนี้มันคนเยอะนะครับ
နံပါတ် 2နံပါတ် 4สวัสดีครับ
คนเยอะมาก เวลารออยู่ที่ล็อบบี้
အာ ဒီနာပါတော့
ငါမှအတန်ပေါ်မယ်
ဖွင့်ထားတယ်
แต่ที่ผมไปทดสอบในเรื่องของทัชสกรีนนะครับ
နံပါတ်2 สวัสดีครับ
ก็ไม่ได้มีอาการทัชเพี้ยนใด
ဘာဒီ ဘာမှ တော့မထိုး
ဘာထိုး မှာတော့ ဒီကောင်ဘာ လို့မတော့
ๆน่าจะแก้ไขในส่วนข้อบกพร่องตรงนี้มานะครับ
ထိုးရင် ထိုး
เพราะเป็นรุ่น Zenfone Max M2
ဒါထိုးရင်ထိုးလို့ပေါ့ နေမလာသေး
လာဒီမှာဒီဟာရန်သူဒီခါမှာဒီမှာဒီဟာမြေပုံပြတယ်မလားဒီမှာရန်သူကနံပါတ်
ในส่วนของตัวเครื่อง
15စကား တွေ မဟုတ်ဘူးလား
ไม่ได้ติดฟิล์มกันรอยนะครับ
စကားတွေ မဟုတ်ဘူး
การทัชสกรีนเนี่ยน่าจะลื่นไหลแน่นอน
ဟို က 15မှာ 15မှာ အဲ့လိုလေ
ในส่วนของการทัชสกรีน
အဲ့လို ဒီမှာ
ไม่น่าจะมีอาการทัชหน่วงหรือทัชหนืดๆ
15 15ဆို လို့ 85 90 မှာရှိနေတယ်90မှာရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်လူနဲ့ကိုပြောလို့ရတယ်
ในส่วนของการเล่นนะครับผมเองก็ไปลองทดสอบมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับมันก็
ရတယ် ဒါဆို ရန်သူ နဲ့ ပြတော့ဆို လို့ရှိရင်ဘယ်မှာရှိလဲဆိုတော့
บอกเลยว่าลื่นหัวแตก คือสังเกตดูที่เวลามันกระโดดร่ม
ရ
แล้วก็เวลาที่มันกางร่ม
ကိုစင်းရ လို့ ညပိစိ ခါ
คือถ้ามันไม่กระตุกหรือมันไม่สะดุดอะไรเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันเล่นได้ลื่นแน่นอน
ရညတိ
ผมใช้อินเทอร์เน็ต 6 เมกนะครับ
လုံးကြည့်လို့ ရတယ်
เป็นเน็ตของค่ายเขียว ก็อาจจะลื่นกว่าคนอื่นๆนะครับแล้วก็
ညပဲနေ တော့အဲ့ရတော့စင်
แบตเตอรี่ตอนนี้มีอยู่ 92 หรือ 93% เหลืออยู่
ဒီမှာ နံပါတ်3လောက်ဆင်းနေတယ်
92%
နံပါတ်3နဲ့အတူစင်
အေးနံပါတ်3ကိုပြင်ဒီဟာစနေပါများတယ်အန်ဒီများတယ်
แล้วก็จะทดสอบเกม
တော့လည်းများတယ်
PUBG Mobile 1 ตานะครับ
ရန် သူလည်းများ တယ်
มันจะเหลือแบตเตอรี่อยู่เท่าไหร่ เวลากระโดดร่มมานะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอาการกระตุกนะครับ หรือไม่ได้มีอาการสะดุดใดๆ ภาพกราฟิกระดับสมดุลนะครับ แล้วก็ frame rate ระดับกลางก็ได้ประมาณนี้เลย คือไม่ถึงกับสวยแล้วก็ไม่ถึงกับขี้เหร่อะไรมาก ก็พอดูได้นะครับ แต่จริงๆ ผมว่าผมอยากจะให้มันปรับได้ถึงระดับ
မြ
HD มากกว่า specs ก็ 5,990 บาทเลยราคา แล้วก็ specs นี่ก็ Snapdragon 632 เลย จริงมันน่าจะได้ถึงระดับ HD
ဒီတော့ လည်း
เดี๋ยวต้องรอดูอัปเดตก่อนนะครับ ว่ามันจะแก้ไขปรับปรุงอะไรหรือเปล่า
မရဘူး
โอเคครับผมก็1คิวนะครับ น่าจะเป็นบอท
ဟုတ်ကဲ့
ก็เรียบร้อยไป1คิวครับผม
တက်ပြီတော့ပြည့်
ဒီခပြတာလေ
เฮ้ย โอ้โห ซุ่มอยู่นี่ ซุ่มอยู่นี่ โอ้โห เรียบร้อยครับผม ยังลื่นๆอยู่เลยนะครับ ไม่ได้มีอาการกระตุกใดๆ อันนี้คือการตั้งค่าปรับสุด มันได้แค่สมดุล โอ้โห เพื่อนยังโหดยิงรถทิ้งเลยว่ะ โอเค เดี๋ยววิ่งเข้าไปเข้าวงดีกว่านะครับ โอเค เห็นคนแล้ว โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย หมอบยิงน่าจะเป็นบอทนะครับผม เพื่อนปาระเบิดควันนี่มา โอเคครับ ไป 4 คิว น่าจะเป็นบอทซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ายังเวลน้อยอยู่เลยนะครับ ผมสร้าง ID มาใหม่ สำหรับคนที่ใช้ Zenfone Max Pro M1 นะครับ มันก็จะไม่มีในส่วนของหน้าจอติ่ง ก็จะเป็นแบบไม่มีหน้าจอติ่งไปเลย แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ มันก็ปิดหน้าจอติ่งให้เราอยู่ แต่ในส่วนของหน้าตาเมนูปกติมันไม่สามารถไปตั้งค่าปิดได้นะครับ มีคนถามผมมาว่ามันปิดได้หรือเปล่า แต่ว่าเวลาเราเล่นเกมนะครับ หรือเข้าแอปบางแอปมันก็จะปิดหน้าจอติ่งด้านบนให้เราอัตโนมัติ เราสามารถปิดได้ตรงนี้นะครับ ส่วน Zenfone Max Pro M1 นะครับ specs มันก็จะสูงกว่าในส่วนของ CPU แต่ว่าตัวนี้จะเป็น Snap ตัวนั้นจะเป็น Snap 636 นะครับ ตัวนี้จะเป็น Snapdragon 632 นะครับ ราคา 5,990 บาท ราคาใกล้ๆกันเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันน่าจะลดราคาไปอยู่ที่ประมาณ 4,900 ถึง 5,000 รุ่นแรม 3 ตัวนี้จะเป็นรุ่นแรม 4 รอม 64 เอาง่ายๆคือเพิ่มตังแค่ 500 บาท ได้รอม 64 กิก จะคุ้มกว่านะครับ ถ้าเกิดคนที่จะซื้อรุ่นนี้มาใช้งาน เอามาเน้นเล่นเกมอะไรประมาณนี้เลย คือตัวเครื่องนี้มันจะเหมาะซื้อมาเน้นเล่นเกมมากกว่า เพราะว่ามันจะเป็นเพียว Android ไม่มีลูกเล่นหรืออะไรปรับแต่งให้เรานะมันจะแบบเล่นเกมแบบลื่นๆเลยนะครับ คือเอาง่ายๆมันจะลื่นกว่ามือถือที่มีแบบพวกรอมครอบทับ กว่านะครับ แล้วก็อาจจะ ได้รับการอัปเดตเป็น Android P หรือ Android 9 นะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าตัวนี้มันจะได้ อัปเดตหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นรุ่น Zenfone Max Pro M2 นะครับ ตัวนั้นจะเป็น Snapdragon 660 คิวสุดท้ายครับผม สำหรับคิวสุดท้ายนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ โดนสไนนะครับ โอเคครับ เน็ตหลุด <laughs> โอเค น่าจะเน็ตหลุดนะครับ สัญญาณเชื่อมต่อผิดพลาดนะครับ น่าจะเน็ตหลุด ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการทดสอบเกม PUBG Mobile ก็บอกเลยว่าลื่นหัวแตก แบตเตอรี่เหลืออยู่ 83% นะครับ จาก 93% หรือ 92% นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างกินแบตเตอรี่น้อย เพราะมันตั้งค่าปรับสุดด้วย แล้วก็มาดูในส่วนของคะแนน Antutu นะครับ คะแนน Antutu ที่วัดได้นะครับ 102,157 คะแนน เรทมือถือ 5,990 บาท ได้คะแนนตั้งแสนหนึ่งก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคา ถ้าซื้อมาเน้นเล่นเกม วันนี้ก็มาทดสอบกันให้ดูเพียงคร่าวๆเพียงเท่านี้ ท่านไหนสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลย สวัสดีครับ